นะครับ ส่งงานกันแล้วครับสำหรับ Honda City นะฮะ ชุดเครื่องเสียงชุดอัปเกรดนะฮะ ทดสอบฟังเสียงกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแนะนำ อุปกรณ์ในระบบฮะ ลงตำแหน่งเดิมทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ทำการ damp ประตูหน้าหลังนะครับ ทั้ง 4 บานด้วยแผ่น damp YSK นะฮะ ลำโพงที่ใช้เป็น Status ทั้งชุดนะฮะ ทั้งประตูหน้าและประตูหลังฮะ อันนี้ประตูหลังนะครับ เป็น Status เหมือนกันนะครับ ขับด้วยกาเทียนะฮะ นี่ฮะ4แนวฮะ มี sub box 10 นิ้วซ่อนใต้เบาะฝั่งนี้นะฮะ เรียกว่าซ่อนกันเลยทีเดียวฮะ มองไม่เห็นนะฮะอยู่ด้านล่างนะฮะ มีแต่เสียงฮะ ใครอยากได้สวยเสียงดีนะฮะ แบบนี้นะฮะ inbox มาสอบถามได้เลยนะฮะ walk in เข้าติดตั้งได้ฮะ ชุดนี้ราคาเบาๆครับ